สวัสดีนะครับทุกคนนะฮะที่ติดตามช่องของเรานะครับเกี่ยวกับโน้ตบุ๊กนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงประกันของ Acer ในปี 2020 นะว่า ประกัน โน้ตบุ๊กใหม่นะครับที่มีวอยประกันติดอยู่นั้นทางบริษัทจะเอายังไง นะครับคือผมได้ไปสอบถามมากับทาง Acer แล้วเรียบร้อยนะครับว่าโอเค อันนี้เป็นคำตอบของ Acer Thailand นะครับ Acer ประเทศไทยอ่ะนะครับ คือผมได้สอบถามว่าโน้ตบุ๊กของปี 2020 เนี่ยไอ้เจ้า Nitro 5 นะครับประกัน คิดอย่างไรเพราะว่าเนื่องจากว่าเครื่องเนี่ยมันมีวอยประกันติดอยู่ด้านหลังเครื่องนะครับแล้วก็ เห็นโน้ตบุ๊กในปี 2020 นี้ ของ Acer ส่วนใหญ่ นะของ Acer ส่วนใหญ่มีวอยประกันติดอยู่นะครับ ยกตัวอย่าง Aspire 3 นะครับ Aspire 3 คือผมก็ได้คำตอบจากทาง Acer มาตามที่ผมขึ้นรูปนี้นะครับ เขาบอกว่านะครับสวัสดีครับคุณลูกค้านะครับสวัสดีครับคุณลูกค้านะครับคุณสามารถอัปเดต SSD หรือว่า Memory RAM ได้ด้วยตัวเองนะครับในกรณีที่ นะครับ เครื่องนั้นมีช่องสำหรับเสียบ คือช่องสำหรับแกะ อัปเกรดโดยที่ไม่มีวอยประกันติดอยู่ ได้นะครับ คือจะให้ดูด้านหลังแล้วกันนะ ผมจะให้ดูด้านหลังนะครับอันนี้เป็น Nitro 5นะด้านหลังเครื่องนะครับขอเอา ผ้ารองนิดหนึ่งเพื่อให้ความชัดเจนกระจ่างกับ ลูกค้าทุกคนของ Acer นะครับ คุณเห็นไหม เครื่องนี้นะครับ Nitro 5มันไม่มีช่องสำหรับแกะอัปเกรดนะครับ คือจะเข้าเงื่อนไข ประกันเต็มก็ต่อเมื่อมีช่องสำหรับแกะอัปเกรดนะครับซึ่ง คิดว่าโน้ตบุ๊กที่เขาบอกนี้มันเป็นโน้ตบุ๊กของปี 2019 นะครับเพราะว่าของปี 2019 เนี่ย ไม่มีวอยประกันเว้ย <laughs> คือ ช่องสำหรับใส่แรมกับใส่ SSD เป็นช่องนี้นะครับประมาณช่องยาวๆเนี่ย แต่ว่าของโน้ตบุ๊กในปี 2020 นี้หลังมันจะเป็นหลังแบบหลังเต่าอะนะครับ คือหลังเต่าหมดเลยนะไม่มี ช่องสำหรับแกะอัปเกรดแรม ตัวนี้ทางบริษัทบอกว่าไงนะครับ ทางบริษัทบอกว่าในกรณีที่นะครับฝาหลังเนี่ยต้องแกะฝาทั้งหมด นะครับก็คือในตัว5นี่แหละคุณต้องแกะน็อต1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ9ตัว คือแกะทั้งกระดองมันพูดง่ายๆว่าแกะทั้งกระดองมัน เขาบอกว่าในกรณีนี้เนี่ยถ้าคุณจะแกะนะครับอัปเกรด ต้องเอาเครื่องไปที่ศูนย์ ที่คุณสะดวก หมายความว่าไง เอาภาษาบ้านๆคือแกะเองไม่ได้นะครับถ้าแกะเอง เครื่องนั้นหมดประกันทันทีนะครับตามที่เขาบอกมานะ หากลูกค้านะครับต้องการ อัปเกรดแบบนี้นะครับแนะนำให้ลูกค้าติดต่อศูนย์บริการ Acer ที่สะดวก และลดความเสี่ยงจากการเกิดความเสียหายกับชิ้นส่วนอื่นๆจากการแกะ หรือประกอบเครื่องนะครับ อาจทำให้ไม่อยู่ในเงื่อนไขของการรับประกัน หมายความว่าประกัน3ปีของคุณมันจะขาดนะครับ พูดง่ายๆว่ามันจะขาดนะครับ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับสามารถโทรสอบถามได้ที่ Acer Call Center เบอร์โทรนะครับ 021539600 แล้วต่อ 4 กดต่อเบอร์ 4 นะ ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้านะครับถึง 6 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์ หยุดทำการวันอาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ต่างๆนะครับ ถ้าเขาประกาศหยุดก็หยุด <laughs> ก็ได้ข้อสรุปนะครับว่า Acer Nitro 5 ที่หลายๆช่องรีวิวกันว่าแกะอัปเกรดได้นั้น ต้องเอาไปที่ศูนย์เท่านั้น นะแจ้งเพื่อให้ทราบนะครับใครจะไม่เชื่อผมก็ตามใจ เพราะว่าอันนี้มันเป็นข้อความมาจาก Acer ประเทศไทยนะครับ เนาะอันนี้คือผมอ่านตามที่เขาบอกนะไม่ได้ ส่วนตัวนะครับ คือแล้วก็ไม่ได้ผลประโยชน์กับการแกะอัปเกรดด้วยนะ ก็ต้องบอกให้ความเข้าใจนะครับเพราะว่าลูกค้าที่ซื้อจากร้านไป ก็คิดว่าจะน่าต้องไปแกะ แต่ผมก็บอกลูกค้าว่าถ้าแกะนั้นหมดประกันนะครับ นะนี่นะ เห็นไหมเห็นวอยประกันไหม เนี่ยวอยประกันแบบโอ้โหนะฮะ พูดง่ายๆว่าไม่ให้แกะเองนะครับให้ช่างที่ศูนย์แกะให้ โอเคนะครับเคลียร์นะครับสำหรับคนที่ถามเข้ามานะครับ Acer รุ่นใหม่ปี 2020 แกะเองไม่ได้นะครับ แกะเองหมดประกันต้องไปที่ ศูนย์ Acer เท่านั้นถึงจะอัปเกรดเองถึงจะอัปเกรดได้นะครับโอเคนะครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับ